โอเคครับ แล้วก็มาเริ่มต้นกันที่คลิปแรกนะครับ ว่าในเรื่องของลายนิ้วมือนะครับ ลายนิ้วมือที่ผมให้ คำแนะนำไปแล้วนะครับว่าแต่ละนิ้วหมายถึงอะไรนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นที่นิ้วที่หนึ่งที่มือซ้ายนะครับ หัวแม่มือซ้ายก็คือบอกนิสัยนะครับ นิสัยของคุณลายแบบนี้เขาเรียกว่าลาย double loop นะครับ คือเป็นคนละเอียด เป็นคนสนใจหลายอย่าง ทำได้หลายอย่าง แล้วบางทีก็สนใจหลายอย่างเกินไป ชอบทำหลายอย่างเกินไป อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดบางอย่างนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราทำหลายอย่างเกินไป มันมักจะไม่ดีนะ <laughs> คือ คือมัน มันต้องเรียงลำดับความสำคัญ แล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาก อ่า แล้วก็เรียงลำดับลงไปนะครับ ไม่งั้นเราก็จะเหมือนสมาธิสั้นนะครับ ทำหลายอย่างเกินไป อันนั้นก็อยากได้ อันนั้นก็อยากทำ อันนี้ก็อยากเรียนอะไรประมาณเนี้ย เป็นข้อ ดี แต่ก็มีข้อจำกัด มีข้อด้อยที่ต้องระวังนะครับ ตรงนี้เนาะ โอเค เป็นคนชอบเรียนรู้ชอบวิเคราะห์นะครับ สนใจหลายอย่างทำได้หลายอย่าง แต่การตัดสินใจ อาจจะล่าช้าหรือบางทีทำหลายอย่างเกินไปก็อาจจะขาดพลังขาดสมาธิไปนะครับเนาะ โอเค อันนี้คือหัวแม่มือนะครับ ไปดูนิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้จะเป็นลายก็เรียกว่าลายมัดหวายนะครับ ลายมัดหวายแล้วมันก็จะปัดย้อนมาทางหัวแม่มือนะครับ อันนี้คือเป็นคนคิดต่างนอกกรอบ ข้อดีก็มีนะครับ คนคิดต่างมักจะทำอะไรได้แตกต่าง มัก มักจะทำอะไรได้พิเศษกว่านะครับ คือเขาจะปัดย้อนมาทางนี้เห็นไหม ทีนี้ไอ้ความพิเศษเนี่ย ความพิเศษหรือความต่าง ถ้ามันถูกยุคถูกสมัยถูกกาลเทศะถูกที่ถูกทางก็จะประสบผลสำเร็จดีมากนะครับ แต่ถ้าหากเป็นความคิดต่างที่ไปทำอะไรที่มันต่างจนแบบ อ่า เขาเรียกว่าไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร แต่มันดีอะเนาะ แต่มันไม่ได้เกิดประโยชน์กับคนจำนวนมาก ขายไม่ได้ กลายเป็นว่าเราก็เสียเวลากับความคิดต่างนั้นนะครับ ก็ต้องบริหารความพอเหมาะพอดีระหว่างความคิดต่างความคิดสร้างสรรค์นี้ ใน ในหลักการและดีนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้ให้ถูกที่ถูกทางนะครับโอเค นิ้วถัดมาคือนิ้วที่สาม กล้ามเนื้อมัดใหญ่ การออกกำลังกายความแข็งแรงทางกายภาพ อันนี้อยู่ในเกณฑ์ดีเนาะ แต่ก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการเคลื่อนไหวอยู่พอประมาณนะครับ เพราะว่าเป็นลายมัดหวายเนาะ โอเค ไปดูนิ้วที่สี่เกี่ยวกับดนตรี อ่า อันนี้เป็นลายก้นหน่อยนะครับ พิเศษเนาะ เป็นคนชอบฟังเพลง ชอบดนตรี ชอบกวี ชอบคำชม ชอบคำพูดดีๆ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะ เรียนรู้จากการฟังได้ดีเป็นพิเศษนะครับ มีสุนทรียะ มีดนตรีในหัวใจนะครับ โอเค นิ้วสุดท้ายเกี่ยวกับ ภาพ อันนี้ดีเนาะ คุณเป็นคนคิดต่างนอกกรอบ เพราะฉะนั้นการออกแบบ อันนี้เป็นเป็นลายก็เรียกว่าลายอาร์ตเนาะ การออกแบบหรือพวก graphic design พวกของสวยของงามเสื้อผ้าหน้าผมอะไรพวกนี้คุณจะได้เปรียบนะ คุณจะเข้าถึงพวกมิติพวกนี้ได้ดีมากนะครับเนาะ ลองดูนะว่าได้ทำอาชีพในกลุ่มนี้ก็จะได้เปรียบอยู่ เป็นคนคิดต่างนอกกรอบ และจะมีศิลปะในการเห็นการแต่งเนื้อแต่งตัวสวยงามอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ไปดูมือขวาทีนี้ หัวแม่มือขวาเป็นลายเป็นลายทรงเดียวกันกับหัวแม่มือซ้ายนะครับคือเป็นลาย DL นะคือเป็นคนที่ เยอะแล้วก็เยอะข้อดีก่อนเนาะคือคำว่าเยอะเนี่ยคือคือว่าเป็นคนสนใจเป็นคนใส่ใจรายละเอียดการทำอะไรก็จะมีขั้นมีตอนมีแผน มี process เตรียมการหนึ่ง สอง สามอืมก็เยอะนะครับก็เยอะคือเตรียมการวางแผนเตรียมการอันนั้นมันก็เป็นเรื่องดีแต่บางทีก็ช้าไปบางทีก็ตัดสินใจล่าช้า ทีนี้บางทีเรื่องที่บอกว่า <laughs> บางทีสนใจหลายอย่างเกินไปอันนี้คืออันนี้ก็จะเป็นข้อด้อยนะเป็นข้อจำกัดนะบางทีมันมันหลายอย่างเกินไปมันก็ทำให้เราอ่าเสียเวลาเสียว่าอ่าเสียทรัพยากรเสียภารกิจไปเหมือนกันเนาะอันนี้ก็ต้องบริหารความพอดีเอานะครับ นิ้วชี้นะครับ อันนี้เป็นมัดหวายเนาะเป็นมัดหวายแต่ผสมอาร์ตก็จะเป็นคน คิดวิเคราะห์ได้ดีนะเพราะว่าเป็นคนคิดต่างนอกกรอบอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นคนที่ทำอะไรได้แตกต่าง การวิเคราะห์ข้อมูลตัวเลขอะไรพวกนี้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับส่วนนิ้วกลางกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับการประดิษฐ์พวกการประดิษฐ์งานฝีมือประณีตศิลป์ก็ทำได้นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเป็นคนชอบศิลปะประดิษฐ์รูปลักษณ์รูปทรงอยู่แล้วนะครับส่วนนิ้วนาง นิ้วก้อยนิ้วภาษานี่พิเศษนะครับเป็นลายก้นหอยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นนักสื่อสารนักพูดนักเจรจานักการขายนักการตลาดได้ดีเลยนะครับเนาะ โอเคส่วนนิ้วก้อยเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมไปดูเพราะว่าเขามีนิ้วเดียวๆให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนนิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยก็คือเป็นลาย ยู แอล มัดหวายผสมอาร์ตนะครับอันนี้ก็ดี คือเป็นคนชอบสวยงามชอบธรรมชาติรักธรรมชาติเข้าถึงธรรมชาติรักโลกรักสิ่งแวดล้อมในระดับที่อินอินแหละนะครับแต่ว่าเราจะสังเกตเห็นมีเส้นรบกวนอยู่ตรงนี้เนาะ ตอนนี้คือสุขภาพทางสายตานะครับจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับสายตาก็ต้องให้ความสำคัญระมัดระวังเรื่องสุขภาพทางสายตา ด้วยนะครับในภาพรวมก็คือเป็นคนละเอียดสรุปเนาะเป็นคนสนใจหลายอย่างทำได้หลายอย่างข้อดีคือนั่นแหละ ข้อด้อยคือเยอะไปนะครับเรื่องการตัดสินใจก็จะล่าช้าเป็นคนมีพรสวรรค์ทางคิดต่างนอกกรอบการออกแบบเรื่องสวยงามเสื้อผ้าหน้าผมได้นะครับกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่เติมเต็มนิดหนึ่งไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะครับ ส่วนเรื่องดนตรีเรื่องภาษาพิเศษเรื่องภาพเรื่องสวยงามก็โอเคนะครับโอเคในภาพรวมก็ประมาณนี้ถือว่าเก่งถือมีรายละเอียดแล้วนะครับทีนี้เราจะไปดูความเฮงความสำเร็จกันในคลิปถัดไปนะครับ